กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเอฟซีเบิดทุกท่านเด้อป้าลุงเอ้ย โอ้ย ตอนนี้ก็มาลาดพ่อใหญ่จ่อยป้าลุง อุ้มหน่อไม้เลาะอยู่ พังๆ
สบายดีป้าลุง
ขาดไปเลย
ถิ่มหน่อไม้ลงมาเลยป้าลุง
อันนี้คือธงหน่อไม้มาลาดให้พ่อใหญ่จ่อยเนาะ มีหมากอื้อนำ แต่ว่าพ่อใหญ่จ่อยยังบ่มาอยู่ป้าลุง ยังสะเมาะอยู่ เฮาก็บ่กล้าไปถามเขาเจ้าอยู่เถียงเขาเจ้าเนาะ ป้า ฝนก็สิมา พอฝนแล้วเด้อป้าลุงเด้อ มาลัด เอาหน่อไม้มาลัดให้ พัดโทรถามเขาน้องคำ โทรถามดูเลย เห็ดหำพานน่ะ แม่เห็น เก็บอันนี้ หาเลาะเบิ่งเห็ดปวกถ่าแล้วเนาะ เขาเจ้าว่าเห็ดปวกออก แม่น้องแก้มบุ๋มสิเลาะเบิ่งเห็ดปวกถ่าเพิ่น แต่ว่าจักเพิ่นสิมาทางใดกันแน่เนาะ บอกแม่น้องอาเนยแหละว่า มาทางนาบ้านหนองเขียนเด้อ แต่ว่ามาลัดสืบเข้าสะโมงกว่าแล้วป้าลุงเอ้ย ก็ยังบ่เห็น เฮาสิย่างลัดอยู่แถวป่านี่แหละเนาะ เฮ้อ ไปทางใด พี่มาพี่ก่อน เอา ฝนก็มาพอฝนแล้วป้าลุงเอ้ย ลัดถาลัดพ่อใหญ่จ่อยอยู่แถวป่านี่แหละ ฝนสิห้ำหัวเลยแหละ บ่เห็นลาวก็กลับเมือติลอย น้องอาเนยบอกพ่อใหญ่จ่อยบ่จักหยังบ่ บอกว่าลัดอยู่หน้าทุ่ง หน้าบ้านหนองเขียน หนองเขียนผัดคือบ่เห็นป้าลุง เฮามานี่ก็โดนเติบ ยังบ่เห็นพ่อใหญ่จ่อยมาเลย เอาหน่อไม้มาลัดให้พ่อใหญ่จ่อยก็บ่เห็นพ่อใหญ่จ่อยพี่น้องเอ้ย ก็สิงูกลับคืนเมือนาคือเก่าเนาะ มาแล้วก็ฮ้องกะกะก็บ่เห็น ไปนั่งถ่าในเถียงเขาเจ้าก็บักเฮิงๆ ก็ยังบ่เห็นป้าลุงเอ้ย แม่น้องอาเนยบอกบ่ชัดเจนบ่ แต่ว่าพ่อใหญ่จ่อยบ่ได้มาทางนี้เนาะ คันมาทางนี้ก็เห็นแหละเนาะพี่น้อง ข้าวเพลก็ยังบ่ได้กิน หาหน่อไม้เมือแล้วก็ลัดเอาหน่อไม้มาให้เพิ่นก็บ่เห็น เฮาก็สิได้เมือนาเฮาคือเก่าเนาะป้าลุง พ่อใหญ่จอย โอ้ยพี่น้องเอ้ยพออยากหอกอยากหายพี่น้อง ย่างหาพ่อใหญ่จอยอยู่แถวป่าเนี่ยพี่น้องเอ้ย โอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มประจักลายเลยพี่น้องเอ้ย เอามาเขาสิบ่เสียบ่ลอย ฮะ
มาโรงพยาบาล
โอ้ย เบิ่งดูแม่นรถพอน้อยบ่ย่างไว้ไว้นี่ ถ้ารถพอน้อยก็เอาลัดเอารถพอน้อยเลย แม่
นี่แม่น้องแก้มบุ๋มมาฮอดแล้วเด้อ
สบายดีพี่น้องโอ้ยจนสิเป็นอันอื่นพี่น้องเอ้ยหาพ่อใหญ่จอยอยู่แถวป่านี่
เบา เบาต้นกล้าเว่าสมัยใหญ่จื้นว่าเคลียร์แมงมุมอยู่เบิดเบิดแรกเลยว่าซั่น
สวัสดีพี่น้องเห็นอยู่ไหม
เห็นเห็น
บ่อยากลุกปานใด๊
เอะ
สบายดีพี่น้องเอ้ยเจ็บแอวนั่งหึงก็บ่ได้ซ้ำอย่ามับมับ
นอนรถแม่นอนรถสิเป็นหยัง
นั่งพักผ่อน
เออมันแบบว่ามุบมุบมุบแล้วบ่หรือแนวใด
แม่นเป็นแบบนั้นแหละ
ปวดซ้ำเกิดสันหลังพุ่น
อื
มาไข่ลัง
ม
ไข่ลังใหญ่
ทางเฮิงบ่ได้ก็นอนเอาหั้นแล้วเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวนี้ต่างได้ออกฮ้อนได้บ่แม่นว่าสิได้นั่นได้
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อถ้านอนเข้ากล่องเขายังก็ได้
โอ้ออกฮอดบ่แม่
มันอยากออกฮ้อนเฮานั่งหึงแล้วมันอยากออกฮ้อนปวด
อืม ไปลงทีบซะบ่หรือว่าแนวใด
ว่ายหาพ่อใหญ่จอยอยู่แถวป่าน่ะแหละ
คิดว่าพ่อใหญ่จ้อยสิไปนำ
เนี่ยบ่ได้มาอื้อน้อยมาแต่ใจดอกเอ้ย
มืออยู่หน้าหั่นแหละ
อืม
เป็นได้มันน่ะงามอยู่บ่หรือบ่งาม
งามงามบางอย่างเยอะมาก จักสิเฮ็ดแนวใดแหละ
โอ้ได้น้ำไม่ไหลมาบ่
เอาออกเลย
ไม่หลายก็น้อยเดียวมันบ่มีมันอืด
พอดีแล้วซ้ำนี่แกงหลายๆ
ไม่หลายนะ แกงลายมันบ่แซ่บนะแม่
แกงพอดีกิน
แต่ผักกะแยงที่หลายๆเนาะ
แม่สิบอกโต
เห็นหัวอยู่บ่ เอิ้นเบิ่งดู
ในเทียงนะฮานทางนะมาโตงน้ำแน่พอได้อยู่ได้กิน
อันนี้ก็เกะกะมากเลย
ทางก็มีในเฮือนเอาออกมาโตงไว้ให้
นี่แต่คอ นั่งลง
เห็นอยู่บ่
กิ๊กน่ะกินแน่จะมากินน้ำ
สบายดีเด้อพี่น้อง
โอ้ย
กอกหลายแม่กินนี่มาไกลลังนั่น
ตอนนั้นแหละยังว่า
ละ
เป็นหยังจะบ่เอามา ผ้าพ้นก็มีโตงแล้วก็อัดไว้ลูกเอ้ย
เออกะสิตรงมันตกบาดนี้ก่อน
บักหำหากะตื่นนอนบักหำ
บาดนี้มากระตกแล้วนี่สิเมื่อท่าน
คิวหากะตื่นนอนไอ้คิว
บ่ทันมันบ่ตกดอกมื้อนี้ ตกก็ตอนแลงพุ่นล่ะ
จะว่าบ่ให้หูจักแน่
ยังสิออกหน้าอยู่แล้วเมื่อก็สิลัดเมื่อทางหน้าคือเก่าเลย
อันนี้ก็ลัดมาทางหน้าบ่
อันบ่มีละเอาเมื่อกระทัง
เออ
โอ้ได้น้ำไม้
นี่
เกิบ
ไหลมาผากพ่อใหญ่จื้น
ป้าคิดว่ารถผู้ใดมาก็ส่องรถผู้ใดมาก็ส่องพี่น้องแล้วก็
ตะกี้น่ะสิย่างมา
ได้ยินเสียงรถเนาะเฮาตะกี้เฮาว่าสิย่างมาแล้วไปนั่งในเทียงเขากับบักเคิงๆนี่เทียงมีกกเดือที่ว่ากิ๊กกี้ขึ้นน่ะเด้ นั่งบักเคิงๆหั่นน่ะแม่ บาดนี้ว่าสิย่างบาดนี้
อืม
ปั๊บรถพอน้องแก้มบุ้มมาพอดีพี่น้องก็เลยควักหยุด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 เพิ่นก็ตกใจเพิ่นว่า อ้าวมาฮอดพี่แหละเพิ่นว่า
เที่ยวผู้สาวควักบ่
สิคิดว่าผู้สาวกับลูกควัก ไอ้อยากหัวพี่น้องเอ้ย ก็ลิ้วเลยเพิ่นบอกว่าลัดมาทางนี้เด้อทางมันดีทางนั้นเด้อทางมันดีก็ลัดมาทางหม่องเพิ่นเว้าเนาะ
อืม
วิ่งเลยเพิ่นก็ย่างลัดเมื่อหน้าเลย
เพิ่นก็ย่างเมื่อหน้าเลยบัดนี้ อืม <laughs> เออ
เพิ่นก็ได้ จังแม่นยังว่าไข้ดวงก็ยังดีอยู่เนาะปั๊บรถเพิ่นมาพอดี
อ่าเธอเอื้อยเต้นบ่นี่ฮะ
ก็เลยขวักเอาเล ยเว้ยเด้อ
อืม
นี่ละ
หลาค้าหมูอาละลุปุปิ
ตอนนี้กำลังสิแกะให้แม่น้องอเนยแกงให้กินพี่น้องหลายคนเนาะ จังแซ่บ
แม่กันแก้มบุ้มเพิ่นก็มาดูเพราะว่าแม่ยายจื้นก็บ่ค่อยสบายเพิ่นก็ได้หน่อไม้ก็มาให้แม่ยาย
แม่น
จื้นแม่เจ้าจะกินเด้อแม่หน่อไม้เด้อ
แม่ว่าสิบ่กินนั่นแหละ
<laughs> อดได้บ่
เฮ้ยเจ้าก็บ่เอาสิเอาใครผมมาเอาหน่อไม้ได้บ่แน่แม่ยายจื้นบ่กิน
เฮ้ยสิเอามาแต่ใส่เนาะสิเนาะ
บ
โลหนึ่งก็บัก่แพงๆ
สิ้นไผก็แม่ก็บ่กินดอก
แม่ใหญ่จื้นก็ยังคลำได้สินะ
แม่อันคือว่าแหละแม่ยายจื้นก็หุงข้าวเจ้าไว้จักกินหรือบ่บ่
น้ำก็จะ
ก
กินมื้อละตุกก็จะกินเบิดหรือบ่
ิน จักหน่อยจั่งสิขึ้นไปกิน
แต่ว่าเพิ่น กินข้าวเหนียวแต่ได้มาเลยพี่น้องกินข้าวเจ้าก็
อืม
กินบ่อยากแล้วเพิ่นก็เลยแบบ บ่คุมตัวเองอีกนะแบบว่า
แม่น
ก็เลยกินข้าวเหนียวอะไรพี่น้องคือเห็นนั่นแหละเนาะ แต่ว่ากินแต่ได้มากินข้าวเจ้าก็บ่แล้วก็เลยกินข้าวเหนียว
แม่น
ข้าวเหนียวน้ำตาลมันหลายได้แม่ ก็บาบากินน้ำแน่ข้าวเจ้าน้ำแน่
กินเช้านี่แม่ก็กินข้าวเจ้าแล้วลงวัดก็ได้
ดีแซ่บเลยหน่อไม้
ข้าวเจ้าน้ำกินข้าวเหนียวดูบ่ได้ได้แต่นั้นเมื่อยดูๆนั่น
อืม
แต่ว่าแบบว่าน้ำตาลขึ้นน้ำตาลลายข้าว
แม่น
เหนียวน่ะ
หานอยากหยอกเขานั้น อยากหยอกเขานั้นปะกี้อาบน้ำก่อนปะกี้จังสิอุ้มคันคาย
โอ้ยเสือสีเดียวกันเลย สำนัดกันใส่เลย
สิไปหาหนุ่งส่งตัวแล้วเฮ้ยนี่รุ่น
ไปหานุ่งโลดสินแพร่แม่น้ำ ตากอยู่น้ำสาวนะ
มันบ่ไหวได้นี่ส่งบ่มีสิบได้หักหนงมาฮอดพี่
หาอาบน้ำนะ
ป้าทำไมผู้บ่าวไหลบ่
บ่มี สิบก็นุ่งบ่เดียวนี้
บ่มีสิบสิบตายหักหนงเอาเสือปกไว้
บ่แม่นผู้บ่าวไหลบ่ ผู้บ่าวไหลดึงบ่จักแต่ว่าสิบตาย
โอ้ยไปในเทียงนาเขาเจ้าน่ะมีผู้บ่าวเว้ย ถามอีก
เตอ
ไปในเทียงนานะ ถามว่ามีผัวแล้วบ่ถามสองเถื่อสามเถื่อเด้ลูกข่อยก็ใหญ่เลยนี่เด้นี่ลูกข่อยว่า
บายบาย
เออก็สั่นข่อยเป็นลูกเคยเจ้าเด้อพ่อว่าอ้าว
อืม โอ้มีผู้บ่าวแซวแม่แก้มบุ๋มอ
โอี้
ก
ยพี่น้องเอ้ย
ถ้าแม่โสดก็
มันสิเป็นอันอื่น
อยากเอาแม่พอแล้วเนาะ
ก็เลยเฮาก็บ่ได้ปลดหมวกแล้วเนาะยันเขาจื้อหน้าจื้อตาก็คิด ก็ตัวเขาอีกแล้วว่าอยู่บ้านอื่นนะ
คิดย่านบ่ อื
บ่ได้เว้าแล้วนาแถวน่ะข่อยไปอยู่นะนาเจ้าแถวน่ะพออ้าว
ม อืม
ย้อนเข้าไปนากับพ้นอันอื่นปะลุงเอ้ย
อืม
หน้าคนละภาคหัวนั่นแหละ
มีผู้บ่าวถามว่าโสดบ่อีก
แม
จอ่งลูกสาวอีก
น แท้สิไปนั่งลาดพ้ญาจอยนั่นแหละ
โอ
ไปนั่งซะเทียงเขาเจ้าไปถามมาเทียงมีผู้บ่าวซะ
เป็นตาย้านแท้คะแนน
บ่กล้าลาดเฮ้ยไปผู้เดียว
อย่าพาหาลูกไปทั่วที่ได้อย่าไปโลโลละเลนะหันได้
บ่กล้าไปนะ
เป็นตา
เทียงตัว
คน
ย้านเนาะ
นั้นน่ะ
เหรอ
แบบว่าป่าดงกะโหกเหือแบบ
ตึงเริ่ม แม่น
แต่เป็นตาย้านนะ
เขาโดนหน้าบอก
นอนหน้าเป็นตาย้านได้แม่บ่กล้าลัดได้เฮาน่ะ
ไปมาอีกเลย
กล้าหลัดก็สิหลัดมาหยังนะฮะ
ลุงเนยมาเลยลุงเนยมาเลย
อืม
ไปหาหลัดมาตลอดสอดเสผู้เดียวได้
มีเสียงรถลุงเนยมาเลย
ลุงน้อยบิดแห้งขนาดเลย
เป็นยังคันหูปะ โอ้ ป้าพอเนยก็ได้หลายแท้
หน่อไม้บ่นะก็ได้ ฮะ หน่อไม้กับกล้วย เออ
เออเอามาใส่กันเพื่อที่
เอามาพี่ดูหน่อไม้นะมาแกะสกันนี่
เพิ่นก็ให้เมียเพิ่นเบิ่งซะก่อนแล
เอ้ อ <laughs> แม่นแม่น
ว
อ่า
แม่น ต้องให้เมียเพิ่นเบิ่งก่อนเฮ้ย เอามาพี่ก็บ่ได้เลยเนาะการนี้ก็สิเมียเพิ่นอะไรแกง
อืม
เพิ่นว่าแกงแซ่บมาพังเบิ่ง
โอ้ยแกงแซ่บกับแม่ยายจื้อก็สิหนีปะหลีอยู่ทางใดเด้
นั่นแหละยังว่า เห็นแม่เนาะคิวนี่เออ
บ่กินก็กินหน่อยๆใจอดบ่ได้ก็กินหน่อยนึง
ใส่ข้าวเจ้าเจ้าน่ะแม่แตะๆจังน้อยหั่นน่ะ สิบ่ได้ให้เจ้ากินหลายคือเก่าหั่นเด้ ย่านเจ็บ
จากเคยกินหลายกินคู่มื้อหรือว่าบามื้อก็ให้ลดลงเนาะ
อืม แบบว่าหน่อไม้นี่มันแทงมันหยังได้แหงยันเจ็บตื่มเด้
กินหน่อไม้หลายก็บ่ดี มันเจ็บมันแทง
โอ้ยก็สิตายก็สิตายบาดนี้แหละ
อื
ไป
มอย่าว่าไปเลยๆละยาย
มันเจ็บมันต่างเก่าเด้
โอ้
บ่หัวได้ยังเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มาเปิดมันคล้องผ่าจากปู่กับยากับพี่น้อง
โอ้ย เอ
ป้าแม่อันนี้เปิดของผักจากปู่ย่าอีก
้ยสงสัยมีกล้วยมี
สบายดี
แล้ว
อ้อย
จ้าพี่น้อง
มีแต่แม่ไม่มีปู่มีย่าเนาะ
เออว้าว
น้องคำบ่มี
น้องข้ามันบ่มีพระสัน
เฮ้ยเต็งว่าเต็งได้ดีมานี่นะไม้นี่
อ้าย
ว้าว
ว้ายกล้วยเน่าผักมาให้ลูกไผ่
ติดเลย
เก้าหน่วยกล้วยเน่า
เน่า
ห่อข้าวต้มเนาะมีใหญ่ชื่อห่อข้าวต้ม
เฮ้ยโต๊ะข้างหมอเด้อเฮ้ยเดี๋ยวนี้
บ่ได้ยาก
เออมันทันกินได้เขียวเอ้ย
อ่า
น้องเฮ้ยนะ
โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
หน่อไม้หน่อไม้ต้องโดดแถวหวยหน้าหน้าน่ะมันบ่มี
อืม
กระป๋องปอกปอก
ครับเขาบ่หา
โอ้น้ำไม่ไหล
ยานางไล่มาอยู่บ่
มากล้วยมันก็ต้องใส่กระสอบไว้แล้วมันเละลาดอยู่ในพี่
ยานางบ่ได้เด้
อืม
มากล้วยพี่น้องก็ได้มากล้วยกับหน่อไม้
อืม
หน่อไม้กระจกมาจากหน่อยหาไว้ตัวน้อยๆมัน
บ่เพิ่นว่าสิไป
ตัวใหญ่ไว้ต้ม
แบ่งให้ลุงโลนำเพราะว่า
อืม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 
เฮาก็สิแกงกินนี่แหละ
อืม
น้องมีแต่ขึ้นเหี่ยวพี่น้องเอ้ยแบบว่าพอดีเห็ดทงเลย
อืมจากมือจะไปส่วนหาเด้อมีอยู่บ่
หน่อไม้บ่ได้มีหน่อเลย
ไปก็ไปยามมื้อเช้า
ก็พอมีอยู่ดอก
มีอยู่บ่
แต่เช้า
มีเต็งไปสวยเลยมีแต่คนหา
อย่างนี้พ่อใหญ่จมอยู่
เออ
ไปมื้อน่ะกับน้องนาดว่าซั่นไปสวยโอ้ยบ่ไปก็ยาม
บ่แถวหน้าแม่น้องแก้มบุ๋มแถวนั้น
บ่ฮ้อนคนเอาว่าซั่น
เออมีพอได้อยู่คันหาคันตั้งใจหาหรอกเขาบ่เอาเบิด
หลาย อืม หาแถวนั้นเด้อคันไปหาน่ะ
ในบุ่งนะ
ในบ่อนเดินหน้าจะโลด
โอ
หลาย้ก็ทำไมก็หลายนั่นน่ะ
พี่อยากกินนม แบบนี้แซ่บมันเฮ้ยเนาะ
อืมเอาเลยพี่น้องเอ้ยขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้อง สบายด
สบายดีพี่น้อีง
กับแม่นายอย่างมาฮอดเฮือน
อ้าวไปได้มาได้จังหวัดมาฮอดพี่
อืม
ว้ายบ่ฮอดพี่ได้ดอกหาพ่อใหญ่จ่อยอยู่แถวป่ามาแล้วพ่อใหญ่จ่อยเพิ่นนอนอยู่เที่ยงนาพู้น
บ่ที่แรกแต่เช้าเพิ่นกี้ๆว่าได้ยินเสียงพ่อใหญ่จ้อยเอิ้นว่าซั่น
โอ้ยจักเสียงไผเอิ้นกัน
พ่อใหญ่จ้อยนั่งอยู่นี่เมื่อน่ะเมื่อเช้านี่
อ่า
มาแล้วบัดโทรมาประมาณ
เสียงไผห้องดิ
เสียงพ่อใหญ่จ้อยเอิ้นเสียงพ่อใหญ่กี้ว่า
เขาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเสียงเขาเอื้อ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 ื
อ ม
ได้นำมาสั่งไพ่นำบ่อน
แม่น